โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends นะครับ วันนี้เป็นการแนะนำตัวละครแปลความสามารถของ Super Saiyan Rose Goku Black ตัวนี้นั่นเองนะ ก็เป็นตัวละครที่มาในช่วงแรกของเกมเปิดครับ น่าจะเป็น Black Friday แรกเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำการ zenkai เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่างๆของมันภายในเกมครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มที่การ์ดฟ้านะครับ การ์ดฟ้าเนี่ยก็จะมีการฟื้นฟูเกจหลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อโจมตีโดนนะ แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะเลือดออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางด้านการ์ดเขียวนะครับ บวก damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดค่าการใช้ Strike Art กับ Blast Art ลง ห้า หน่วยนะครับ ทางด้าน Ultimate Skill นะครับ จะบวกความรุนแรงของ Ultimate Skill เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จัดการตัวละครที่มีการเลือดเด้งเมื่อเลือดเหลือศูนย์ด้วยนะครับ เป็นเวลา สาม วิด้วยกันนะครับ ต่อกันที่ Main Ability นะครับ Main Ability เนี่ยจะจั่ว Ultimate Card ขึ้นมือนะครับ ทำการฟื้นฟูเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟื้นฟูคีสามสิบ หน่วย แล้วก็มี buff ป้องกันการแพ้ธาตุนะครับ เป็นเวลา สามสิบ วิด้วยกันนะครับ มาต่อกันที่ Main Ability ครับ โดย Main Ability แรกเนี่ยจะคิดตอนที่ Goku Black ลงสนามโดยคิดจากเลือดนะครับ ถ้าเลือดเนี่ยมีมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีการฟื้นฟูคียี่สิบ หน่วยนะครับ บวก damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความเร็วจั่วการ์ดหนึ่งเลเวลเป็นเวลา สิบห้า วินะครับ แต่ถ้าเลือดจะต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ต่อลงมาในสนามนะครับ จะเป็นการฟื้นฟูคีสามสิบ หน่วยนะครับ บวก damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความเร็วจั่วการ์ดหนึ่งเลเวลนะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ วิด้วยกันนะครับ ก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งถ้าเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า เนาะ ต่อกันที่ Unique Ability ที่สองนะครับ ก็คือมันจะมี buff ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะโดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยอิงจากสมาชิกในทีมนะครับ ที่เป็น tag God Ki หรือว่า Future นะครับ แล้วก็ tag Powerful Opponent นะครับ ที่ใช้ลงสนามด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็คือทุกครั้งที่ตัวละครนี้หลบคู่ต่อสู้ด้วย Vanishing Step เนี่ย จะสุ่มทำลายการ์ดบนมือคู่ต่อสู้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็จะทำให้ Goku Black รับ damage น้อยลงครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะจบ combo ด้วยกันนะครับ ก็คือถ้าอยากให้ buff แสดงผลเต็มรูปแบบก็ควรจัดตาม tag ที่มันบอกเนาะ โอเค ต่อกันที่ Unique Ability ที่สองนะครับ ก็คือเมื่อตัวละครนี้เนี่ยสลับตัวออกนั่นเองนะครับ จะทำการฟื้นฟูคีนะครับ ยี่สิบ หน่วยครับ ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะเพิ่มค่าการใช้ Arts Card ต่างๆนะครับ ห้า หน่วยเป็นเวลา ห้า วินะครับ แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีอัตราฟื้นฟูเลือดน้อยลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ เป็นเวลา สิบ วิเนาะ ก็เป็น unique ที่ โอ้โห ประโยชน์น้อยมากๆนะครับ เพิ่มค่าการใช้ Art Card ห้าหน่วยโอ้แทบไม่มีผลเลย โอเค มาต่อที่ Unique Ability ที่ สาม นะครับ เอ้ย อันนี้มันอันที่ สี่ โอเค เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นเนี่ยจะมี Strike Damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับ damage น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอัตราฟื้นฟูคิเพิ่มขึ้นครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้ มาต่อกันที่ Equipment ที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็เอาไปใช้ตามกันได้นะครับสำหรับ Super Saiyan Rose ก็หามาค่อนข้างดีแล้ว เริ่มมาที่ชิ้นแรกนะครับ ก็จะมีค่าป้องกันนะครับ สอง ค่า เพิ่มเลือดแล้วก็มีอัตราฟื้นฟูเลือดที่แรงขึ้นนะครับ ทางด้านของชิ้นที่สองครับ ก็จะมีค่าป้องกัน สอง ค่านะครับ Strike Damage สูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความแรงของ Blast Art ลงนะ ชิ้นสุดท้ายครับ ก็จะเป็น Strike Damage สอง ค่า แล้วก็มี damage การ์ดฟ้ากับ Ultimate Skill แรงขึ้นนั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับสิ่งที่ผมเลือกใช้แล้วก็นี่ก็คือหน้าตาทีมเนาะ โอเค เราไปเจอกันใน PVP เลยดีกว่าครับ โอเค เราเจอเป็นทางด้านของฟิวเจอร์เหมือนกันนะ มา เราก็จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะเห็นไหม ข้างบนนะครับ สามอันก็คือเรามีตัวละครตาม tag มัน สาม ตัว หลบ ไม่ได้ครับ จะทำให้เราตีแรงขึ้นมากๆนะครับ สลับเบจิต้า คืนเต่า ยิงเข้ามา ยิงคืนด้วย Final Flash ทำการฟื้นฟูคิ blast ไปชนฮะ ฮึบ โอ้ โดนหลบ perfect ครับ cover โอ้ เจอ strike เข้ามาครับ ทำการ strike ต่อเนื่อง โอเค ทำไมต่อการ์ดอย่างนี้ หรือจะ Rising Rush แล้ว หรือว่า โอ้โห <laughs> โคตรไว เกินไปไหม <laughs> เรียบร้อย เฮ้ย เกมไวเกินว่ะ ตายไปก่อนครับ แล้วเป็นตัวแบกซะด้วย โอเค ถึงเพื่อนเราจะตายไปตัวหนึ่งนะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าเอาทีมเนี่ย ลงไป tag เดียวกันนะครับ ก็คู่ต่อสู้จะติดสถานะ โดน damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะ แต่ไม่ชัวร์ว่าถ้าโกคูแบล็กตายไปเนี่ยมันจะหายไปหรือเปล่าสำหรับความสามารถนี้ อืม นี่เนี่ย ว้าว โดน โอ้ย เละทั้งเกมเลย คู่ต่อสู้แข็งแกร่งเกินไปว่ะ สู้ไม่ได้เลย โอเค โอ้โห เป็น cover strike ทั้งสองตัว <laughs> โอ้ ตายละ ฮึบ โอเค blast ไปก่อน สลับมาทางด้านของ Super Saiyan Black เหมือนกัน กด Main Ability บีบหัว นี่ไงหัวขาดไปดิ ฟื้นเลือด นี่โอเค อ่าได้อยู่ครับบราสไปเจอทั้ง โอเคเก็บ main ability ไว้กดตอนที่ทั้งเนี่ย ยูนิเกตเต็มนะครับ จะได้มีคิดเล่นต่อ แบบนี้ยังไงล่ะ สตาร์ไป เอาละชีวิตแรกพ่อขอแล้วกันนะลูกนี่ รัวหมัด โชกเข้าไป ไม่ตาย เอ้ยมัน <laughs> เอ้ยดูไม่ออกว่ามันใช้ไปยังว่าหลอดแรก ปึ๊บ น่าจะใช้ไปแล้วนะ โอ้โหไม่โดน เฮ้ยมันเล่นดีว่ะ โอเค เท่มากตอนมาแรกๆแม่งโคตรเท่เลยแม่งมีไอ้นี่ด้วยไอคอนของตัวละครมันเองครับเป็นโลโก้ดราก้อนบอลแล้วก็ กลีบดอกซากุระหรือเปล่าหรือกลีบดอกไม้ดอกกุหลาบโรยมาเท่จัด เก่งได้เก่งได้สักพักก็กาก <laughs> เก่งได้สักพักก็กาก ไหลกระแทกเข้าไปอุ๊โดนฟัน อู้อู้อู้แรงมาก โอ้โห สลับ ฮึบ โอเค แล้วเป็นบลัสทั้งมือรอบนี้ สลับโรเซมาครับ เอาล่ะตอนนี้โกคูเราก็เลือดเหลือน้อยมากๆนะจะทำให้ความสามารถตื่นขึ้นเมื่อเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีความเร็วจั่วการ์ดและ damage อืมแต่ว่าเอาเขาไม่ลง ไปชื่อ ปึ๊บโอ้เยี่ยแล้ว เออแตกครับ เขากด main ability นะอ่าแปลว่าแสดง buff เนี่ยยังแสดงผลอยู่นะต่อให้โรเซตายไปการการที่คู่ต่อสู้โดน damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงอยู่นะครับเห็นไหม โอ้แล้วมันกด main ability แล้ว buff หายหมดเลยน่าจะเป็นการยกเลิก buff นะครับยกเลิก debuff ของตัวเอง ไม่เป็นไร กดฟื้นเลือดครับและนี่เป็นการดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งมาในอนิเมะยังไงล่ะหลบได้ครับ เรียกได้ว่าไม่มีกั้งขวางคอแต่ว่าเราเป็นสีเขียว <laughs> อุ้ย มาแล้ว ฟับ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  ในอนิเมะฉันทนได้ไม่สิในอนิเมะกูหลบได้ โอ้แต่ที่โดนเต็มๆแล้วเลือดเหลือแสนเดียวยิงไปก่อนมันไม่มีเกณฑ์หลบ วัดกันไปเลยอือหือเลือดสามหมื่นกับเลือดสองแสน เลือดเหลือหนึ่งโอ้พระเจ้า อุ๊บ ยังไง หลอกล่อได้สำเร็จ นายอยากจะได้เลือดหนึ่งเดียวของฉันอย่างนั้นเหรอโอเคจีจีครับ โอเคเป็น ก็อตคีทีมเมตานั่นเอง มาเจอเป็นวาโดส นาย buff damage ได้แต่เรามีลบเกาะ ไม่ต่างกันมาก แต่ว่าไม่มีฮิลโอเคคู่ต่อสู้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองฮะ เรายังไม่เปลี่ยนตัว หุย โอ้โดนเปิดก่อน โอ้แย่แล้ว ไต่มาครับ ต่อการ์ดนานเหลือเกินนะ เฮ้ยโอ้หลุด หลุด combo ไม่ทัน บลาสมาต่อเนื่องครับ แย่ละแย่ละสไตล์ไปละ เฮ้ยได้อยู่ อือจะตัด combo ครับไม่ได้ วาโดสมาตีหัว สลับโอเคกันพลาดได้อยู่ ยังไงบลาสมาครับ โอ้แล้วไลซิ่งทัดมาเลยนะ คิดว่าจะเอาลงอย่างนั้นเหรอ เบจิต้า อืมคิดว่าจะเอาชั้นลงอย่างนั้นเหรอ โอ้ชนด้วย เตะทิ้งไปก่อน ปืนขี้โอ้แต่ว่าการ์ดฟ้าไม่พอครับ โลหลอกอ่าเรียบร้อยโดนหลอกแล้วล่ะน้องเอานี่ไปกิน ตายไปซะ เยี่ยโอ้โหไม่ตาย คู่ต่อสู้เปลี่ยนวาโดสมากดเมนบลัสไปชน เอ้าไม่ชนดีกว่ามันแถบมาเหรอนี่ไง อีกหนึ่งที สลับ โยนการ์ดฟ้าไปครับ ครึ่งหลอด เน้นเน้น ฮึบ อ่าไลซิ่งรัดได้แล้วจังหวะนี้ โอเคตายครับ ฟุบฟับระเบิด งงเหมือนกันฟันดาบแต่คู่ต่อสู้ระเบิด <laughs> เป็นการต่อสู้ที่ เหนือจินตนาการจริงๆ ไล่กระแทกสลับหลบ อ่าได้วาโดสอีกตัวหนึ่ง เลือดล้านหนึ่งตายปะวะ ไปเลย รัวหมัดโชกผู้หญิงนั่นแหละป่าเบสุภาพบุรุษโชกอย่างเดียว สลับ เราต้องรำดาบก่อนครับ เฮ้ยแย่ละการรำดาบผิดพลาด โดนกระแทกเข้ามา อืม ลาสมาครับ โอเค สลับโอ้โหสลับไม่ตรงครับ เฮ้ยโอ้โหหลุดคอมไอ้นี่มันหลุด combo บ่อยนะแต่เราแต่เราแต่เราเลือกไม่หลบ เอ้ยหลุดอีกแล้วอืมโอเคไม่เป็นไรเราเน้นเปลี่ยนเบจิต้าก่อน เพื่อทำให้โดน damage น้อยลง เฮ้ยแย่ละเออ การ์ดเขียวเยอะมาก หลบ ชน หลบ หลบโดนโอเคเอาละปิดเกม สไตล์ไป โอ้โหหน่วงหน่วงอะไรหน่วงอะไร อุดตุกติกเหรอ สไตล์ไปก่อน เฮ้ย มัน side step ไม่ได้ <laughs> ไอหมอนี่ แต่ว่าแกไม่รอดแล้ว เอาดิไปกินซะ ปุ๊บปั๊บเกี่ยวคอยิง หลบไปไหน บีบหัวก็เทียยิงไปหัวขาดไปดิโอเคจีจีครับ
この体こそ最強だ。
มาเจอเป็นโอ้ ม่วงแดง
人間の身でよくぞ。
ชึบ ชน ล็อกหลบโอ้แย่แล้ว บลัส อีกสักใบไหมโอ้เป็นสไตล์ครับ แต่แบบเราใส่ตัวแม็กเลือดมาเยอะอยู่ ทำให้เรายืนได้นานนะแต่ว่าแม่ง บางแปลกๆถึงเลือดจะเยอะ หน่วงด้วย แย่ป่ะบลัสโอเค อีกหนึ่งที สไตล์โอ้ไม่เปลี่ยนตัวอย่างนั้นเหรอ จวบฟ้าเลยครับ โอ้โหมันอึดจังวะ สลับอีกหนึ่งทีสลับแล้วสลับอีก ครึ่งหลอดไหมโอ้เกือบเกือบอยู่ การ์ดฟ้าอีกใบหนึ่ง หลบได้เหรอต่อที่ไป โอเค เฮ้ยโอ้โหเกือบมาไม่ทันเกตหลบ <laughs> ตกใจหมดเลยรำดาบ หลบ โอ้ย ใจเย็นก่อนครับโกฮัง โอเคสลับเบจิต้ามา สลับโกคู แล้วต่อยทิ้งมาครับบลัสเฮ้ยโอ้โหเล่นท้ายากหลบ ต่อยทิ้งไปก่อนไอหมอนี่อันตราย ชน อีกใบ หลบ นี่แน่ เฮ้ยแย่แล้วอ่ะ ปึ๊บโอ้ ทำยังไงดี โดนต่อ combo รัวๆแน่เลย คู่ต่อสู้น่าจะมี โอ้ เรียบร้อย Rising Rush สลับเบจิต้า ทนไหวไหม ทนไหวไหมกระสอบทราย ดูเหมือนจะ เอ้ย ได้อยู่นะ เฮ้ย ได้อยู่นะ อือครึ่งหลอดอยู่ เฮ้ย โอ้โห ทนได้เหรอ โอ้ <laughs> ทนไม่ได้ <laughs> คิดว่าทนไหว โอ้ยแย่แล้วหลบ ไม่ทันครับ เอาล่ะ เป็นสองต่อสามอีกแล้ว ยอมโดนมาก่อนครับ ยังไง อ่า มาแอบกด main ability แบบนี้ สวนไปครับ เอาเลือดคืนก่อน เดี๋ยวเลือดไม่เต็มหลอด โอเค สไตล์ไป สวิช กด Rising Rush ไปเลย การ์ดฟ้าไปใบหนึ่งก่อนแล้วกัน มีสองใบเยอะเกิน อือ โอเค ตายครับ เหลือโกหังพ่อตายกับพ่อของเขา หลบ สลับ โอ้ หลบไปก่อน ลำดาบ โอ้โห เขานิ่งเกินว่ะ โอเค ยังชนอยู่ครับ วัดค่าพลังกันหน่อย โอ้โห สู้มันไม่ได้ โดนเตะทิ้งมาครับ ตามมาสไตล์ต่อเนื่อง บลัสมาตอนนี้เราไม่มีการฟื้นเลือดจากโรเซนะ เพราะเรากด main ability ไปแล้ว เฮ้ย มาเล่นทายาก สไตล์ไป โอเค ก็แรงนะ ไปเลย เหมือนมันจะปรับป่ะ ผมจำไม่ได้ ผมรู้สึกว่าตอนนั้นมันต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เหมือน zenkai มันจะปรับเป็น เจ็ดสิบห้า หรือเปล่า ให้ unique มันใช้ง่าย อันนี้ไม่ชัวร์นะ หรือมัน เจ็ดสิบห้า ตั้งแต่แรก แล้วไปจำตัวไหนมา <laughs> ไปจำตัวอื่นมา บลัสไป สไตล์ อีกใบหนึ่งหมดแล้ว โอเค ล็อกหลอก เรียบร้อย เหลือตัวเดียวครับ เฮ้ย เหมือนไม่ เฮ้ย เหมือนปีแรกไม่ใช่ตัวนี้ว่ะ ปีแรกมันเป็นไอ้นี่นะ เป็นโกคูแบล็คเหลือง แล้วก็ซูเปอร์เซียสามสีม่วง zenkai ตอนนี้นะ ไอ้นี่มันปีที่สองนะสำหรับโรเซแดง ใช่ใช่ เพราะว่าอยู่แล้วปี ปีแรกมันตัวอะไร ไม่ใช่ตัวนี้นี่หว่า ฮึบ โอ้ เขายังมี Main Ability สุดอันตราย ซึ่ง เอ้ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ย เกือบคิดว่าจะใช้ท่ายาก หลบ การ์ดฟ้า หลบคืน ต่อยทิ้งไป เขาเสียเกตหลบ เราเกตหลบกลับมา เฮ้ย มาเร็วจัง โอ้ แย่แล้ว ดีนะมันเป็นสไตล์ ถ้าเป็นบลัสแล้วก็ โอ้โห ไส้ไหล เฮ้ย มีหน่วง มีหน่วง โอ้ แรงมาก โอ้โห Rising Rush มาเลยครับ ปล่อยเลยแล้วกัน มันจะเป็นการดวลหนึ่งหนึ่งกับไอ้รูปพระเอก เอ้า เดาได้อยู่ครับ สลับเบจิต้าเอาเลือด โอเค ไม่ได้กด main blast ไปเลย สไตล์ โอเค เหมือนจะชนะแล้ว เอาเลือดขึ้นมาก่อนเผื่อมันเดา Rising Rush ได้ครับ สลับ blast ไป สไตล์ตัดการ์ดบนมือแล้ว กด Rising Rush ไปเลยครับ การ์ดเขียว โอเค ชนะ โอ้โห นาน เกมนี้นวดนานมาก <laughs> เราเกือบเสียเปรียบด้วยนะครับ โอเค ก็ จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย